วันนี้แต่เช้าเลยอากาศดี
ชมบันได 624 ขั้น จากข้างล่างลงมานะครับ เป็นอีกทางหนึ่งที่จะเดินทางขึ้นมา ถ้าใครคิดว่าจะแสวงบุญก็เดินขึ้นมาได้ครับ ตามขึ้นมาเลยโอเค สวัสดีครับ อยู่กับ Channel Go R15 ครับผม วันนี้ทริปขึ้นเหนือ ไปเซอร์ไพรส์คุณแม่ ตอนนี้ก็เวลา 4 ทุ่ม 35 นะครับ ตอนนี้เราอยู่เลี่ยงเมืองนครสวรรค์ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะไปเซอร์ไพรส์แม่ที่บ้านนะครับผม เดี๋ยวดูกันว่าทริปนี้จะสนุกมันแค่ไหน ครั้งนี้ ไปกันครับ
สวัสดีครับอยู่กับ Channel Go R15 ครับผม เช้าแล้วครับผม ถึงลำปางแล้ว landing ลงจอดอย่างสวัสดิภาพ ถึงลำปางแล้ววันนี้เช้าวันนี้เราจะไปเที่ยววัดพระธาตุดอยชานนะครับอำเภอแม่ทะ จังหวัดลำปางในรีวิวเขาบอกว่าสวยงามมากๆทางเส้นทางสายธรรมชาตินะนู่นน่าจะอยู่แถวบนดอยทางนู้นเนี่ยทางเส้นนู้น ต้องไปดูกันมาหน้าฝนก็จะเจอแต่ความเขียวชอุ่มของพื้นที่นะครับเพราะแถวภาคเหนือเขาจะทำนาแค่ปีละครั้ง หน้าฝนนี่ถือว่าต้นข้าวนี่เขียวขจีไปทั้งนาทั้งหมดนะครับ การมาเที่ยวหน้าฝนก็ดีไปอย่างหนึ่งแล้วก็ถ้าไม่นั่นก็มันก็จะเปียกมีสองอย่าง <laughs> อากาศดีแต่ถ้าฝนตกก็เปียกนี่แหละคือการเที่ยวหน้าฝนนะครับ วัดดอยพระฌานนะครับ จะต้องเลี้ยวขวา น่าจะเลี้ยวขวาข้างหน้านะ ดอยพระฌานนะครับเลี้ยวขวาตรง วัดป่าตันหลวงนะครับ เข้าไปประมาณ5 กิโล เขาบอกป้าย ตามป้ายเลย ทางก็จะขึ้นเขาไปเรื่อยๆนะครับ โปรดใช้ความระมัดระวังนะครับR15 แดงก็ยังไม่เคยขึ้นเขานะ ยังไม่เคยขึ้นเขาหนักๆสักที วัดดอยพระฌาน ไปทางนู้น ทางซ้ายนะครับ ว้าย โอ้โห ป่าเขาครับป่าเขา ขึ้นป่าขึ้นเขาจริงๆ เนี่ยแหละของจริง โอ้ เจ๋งมาก ดอยพระฌานนะครับนู่นป้าย ตรงไปอีก นี่ก็จะเป็น บ้านดอยครับบ้านดอยเขาเรียกบ้านดอยบ้านเรียกบ้านดอย ปลูกอยู่ตามไหล่เขานะครับผม นี่ ชีวิตเรียบง่ายสบายสบาย โอ้โห สงสัยน่าจะใช่ นะ นี่ลอกกำแพงมาครับคุณผู้ชม ถึงแล้วท่านผู้ชม ดอยพระฌาน ถามเขาก่อน เขาบอกให้เลี้ยวขวาครับ
รถแข่งจอดนี่เลยนะครับ
ครับผม ถึงแล้วครับท่านผู้ชมวัดพระธาตุดอยพระฌาน มอเตอร์ไซค์จอดไหนวะ ตรงนี้เหรอ โอเค นะ ถึงแล้ว ถึงแล้วครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเจอกัน
ก็จะมีการเดินทาง2ทางเลือกให้เดินทางครับ ก็คือ1ขึ้นรถ ของ ทางวัดขึ้นมา แล้วแต่ จิตศรัทธานะครับว่าจะหยอดเท่าไหร่ น้อย ส่วน อีกทางหนึ่งก็คือ เดินขึ้นบันได624ขั้น เพื่อขึ้นมาสู่ ข้างบนนี้นะครับ
รถมารถ กล้องเนี่ยฮักซอกหรอ
นี่ ทางลง นี่บรรยากาศโดยรอบ นี่ครับช่วงนี้ก็กรุณาสวมหน้ากากอนามัย นะครับผม ก็ นี่ Social Distancing วัดดอยพระฌาน พ.ศ. 2561 ระวังพระดุ ทางเดินขึ้น ไปไหว้ข้างบน ทะลุฝั่งนู้นนี่ก็จะเป็นเจดีย์ อ๋อตกใจแมวป่า เอ้า เอ้าตกใจแมวป่า นี่นะครับ มันจะเป็นทางเดิน สาธุท่านแม่ย่าสุมาลี ท่านเจ้าวาดเล่าเกี่ยวกับแม่ย่าสุมาลีว่าในหนังท่านคือ อ๋อ เจดีย์
เนี่ยทายนี่ไปแล้วก็หันหลังนี่ก็งาม นี่ก็สวย ใจก็ใจก็
วิว
นางเอกจะถ่ายละ
นางเอกไอ้นั่นเลย
360 องศา
นางเอกมาถ่าย
เดี๋ยวลงมาก่อนนะ ถ่ายดูข้างบน โอ้ ทางลงทางลง โอ้มีบ่อปลา น่าจะเป็นทางลงนะครับทางลง624ขั้นตามที่ท่านบอกมา ดูวิวดูสวย นู่น นู่น วิวนะครับ สวยงามมาก นี่ก็จะเป็นบน วิหาร โบสถ์เจดีย์ โบสถ์วิหารโบสถ์ นั่น นะ บันไดทางขึ้น พญานาค น้ำ วิวสวย นู่นหมอก ปื๊ด สวยงามมาก นู่นนะครับ บันไดแต่ละขั้นขึ้นไป นี่ นะท่านผู้ชมบันได624ขั้น จากข้างล่างลงมานะครับเป็นอีกทางหนึ่งที่จะเดินทางขึ้นมา ถ้าใครคิดว่าจะ แสวงบุญก็เดินขึ้นมาได้ครับตามขึ้นมาเลย ก็จะเจอซุ้มประตู ก่อน เข้ามา ประตู นี่แล้วก็ดูทางนู้นนะครับวิวแบบ360องศาเลย วิวโดยรอบนะครับท่านผู้ชม วิวโดยรอบนะครับ ไปครับ เดินขึ้นไป ข้างๆก็จะมี บันไดพญานาค ก็เดินขึ้นไปถึงโบสถ์ข้างบนนะครับผม ก็จะเป็นโบสถ์แล้วนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้พระกัน สวยงามมากท่านผู้ชม ห้ามวางห้ามโยนเหรียญนะครับ ห้ามวางห้ามโยนเหรียญเด็ดขาด นี่คือโบสถ์
เกือบแจกไว้นี่ใช่ไหม แล้วก็คนอยู่ที่เขา
นี่ครับท่านผู้ชม ภายในโบสถ์ ก็จะเป็นพระพุทธรูป ท่านชื่อว่า สิกขีทศพลญาณพิชิตมารวิกรมปฐมธรรมาสัมโพธิญาณนะครับผม ประดิษฐานใน โบสถ์ ของ ดอยชานนะครับ แล้วก็ซุ้มประตู นี่ ก็จะเป็น สวรรค์ พานสมบัติ นี่ประตู เป็นสีทองนะครับ นี่คือมุมจากภายนอก ออกจากโบสถ์มานะครับ
พี่ด้วยน้องด้วย
นี่คือ ข้างๆดอยพระฌาน ทั้งหมดนู่นแม่น้ำจาง ที่เราข้ามมาเมื่อกี้นะครับที่ข้ามสะพานมา สวยงามมาก จะเดินดูรอบข้าง ทีนึง นี่ ด้านข้างโบสถ์ นู่นก็จะเป็นหอระฆัง หอระฆังนะครับ ข้างล่างนู่นก็จะเป็น กุฏิ สงฆ์นะครับน่าจะเป็นกุฏิสงฆ์ ข้างล่างกุฏิสงฆ์ใคร แต่ละองค์แต่ละรูปนะครับ โอ้ น่าจะเป็นที่สูงสุดของที่นี่แล้วนะครับผม นี่คือ สถูปเจดีย์ ที่หนึ่ง ที่เราจะมา เดินขออนุญาตเดินดูนะครับ นี่ สถูปใหญ่มาก เป็นเจดีย์นะครับนี่ก็ท่านนนทนากุมพันธ์ ครับผม ก็จะเป็น แสงสุนีนาคเทวีครับผม ส่วนนู่นก็ ศาลา โอเคนะ ทำอะไร ทำอะไร เงี้ยวเงี้ยวเงี้ยวอยู่เนี่ยฮะ ทำอะไรอ่ะทำอะไรมา หืมหืม หืม นี่อะไรอ่ะหืม อะไรมา เงี้ยว อ้าว อะไรอ่ะ นั่น ด้านหลังโบสถ์ก็จะเป็น แบบนี้นะครับ สวยงามตะการตามาก เป็นโบสถ์สีทองภายใน ใครสนใจก็มาเที่ยวลำปางก็แวะมาได้นะครับ ดอยพระฌาน บ้านป่าตัน อำเภอแม่ทะจังหวัดลำปาง ไง โอเค ครับผมก็เรียบร้อยแล้วคราวนี้ก็ ขาลง ขาลง ขาลงแล้วก็จะไม่ลงกับรถแล้วนะครับเราจะเดินลง กับบันได624ขั้นของ ดอยพระฌานนะครับผม ไป ส่วนทางนี้ก็จะเป็นทางพื้นเรียบ ที่จะเดินทางลงไป สู่ข้างล่าง นู่น นู่นเดินจากตรงนู้นลงมาทางนี้ นี่แล้วก็จะเดินทางนี้ นี่ นี่
ให้เห็นสีเขียวมันจะสวย
นี่คือ ทางเดินพญานาคคู่ที่จะ นำเราลงไปสู่ ข้างล่างนะครับผม อ้าวสุดทาง อันนี้ก็เป็น ธรรมดาละ ก็จะเป็น
โอ้ยฟิล์มมามุมนี้ดีกว่ามืดดีเนี่ยเขียวคลึ้ม
บันไดธรรมชาติ นี่ เห็นไหม นี่นะครับ ผู้ชมตัวลื่นเลยครับเนี่ย
ฟิล์มมามุมนี้เลยเร็ว
เดินไม่ดีมีหงายท้องนะครับนี่
เฮีย
นี่ นี่ครับ ไป
กำลังละลาย
ตึงตึง ตึงตึง ตึงตึง
โอ้ลืมกระเป๋าไว้บนขึ้นไปเอาแบบนี้
ตึงตึง นี่ครับ เอียเอีย
เขาจะเดินล้มก็
หมุนไหวเปล่า
นุ้ยโทรบอกเขาถ้ามาเดินลงกันขึ้นรถ รออยู่รถอยู่ปุ่นเลย เขาเดินมาเกิงละ
แนะนำถ้าจะขึ้นบันไดครับมาแต่เช้า ครับผม อย่ามาบ่าย อ้าวทางแยกแล้วไปทางไหนดี เลี้ยวขวา ไป let's go เจอกันข้างล่างครับผู้ชม
นี่ตัดกับล้างกับแล้วเนาะ
มาแล้ว เจอกันข้างล่างนะครับผู้ชม นี่ท่านผู้ชมเจดีย์ที่อยู่ข้างล่างนะครับ ตอนนี้เราลงจากดอย ข้างบนมาแล้ว นี่ เห็นไหม นี่ กลับทางเดิมดีกว่า ไปยาก นี่ ผู้พิชิต624ขั้นครับผมถึงแล้ว ข้างล่าง นี่ก็จะเป็นชั้นหนึ่ง ระฆังให้รู้ว่า เรามาแล้ว นี่ก็พุทธ พระปางนาคปกครับ นี่ครับ อยู่ข้างล่าง เป็นอีกชั้นหนึ่ง นี่ก็บ่อบัว เป็นอีกชั้นหนึ่งที่เรา ไม่ได้ลงมาครับ อ้าวมีเป็ดอยู่2ตัว ชั้นล่าง
พี่เจ้ารบกวนให้
ครับ